คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก ที่ได้จัดทำ คิดไว้นานแล้วนะครับว่าอยากจะทำแต่ก็ลืม คลิปนี้ก็เลยนึกได้ ก็คือเวลา เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยมาก็จะมา เปิดให้ดู ซึ่งก็คิดไว้หลายคลิปแล้วแต่ก็ลืม ก็เพิ่ง ทำได้คลิปนี้ คลิปนี้ก็ เช่า หลวงพ่อรวยมาเป็นจากน้องที่เคยเช่าหากันมานานแล้วล่ะ ก็เป็นผ้ายัน เป็นผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์ นะเวลาแกะก็ต้อง ต้องดีๆเผื่อนะเห็นไหมเผื่อถ้า ถ้าถ้า ผ้ายันมันสูงขึ้นมาก็จะเป็นรอยเราก็ต้องระมัดระวัง ก็เป็นวัตถุมงคล เลื่อนสมณศักดิ์ ซึ่ง ที่ผมเลือกเก็บก็คือ ผ้ายัน ในรุ่นเรือเนี่ยผ้ายันถือว่าน่าจะถูกสุดราคาถูกสุด เพราะว่าพวกเหรียญเนี่ยราคาไปไกล ผ้ายันก็จะราคาถูกหน่อย ในส่วนของผ้ายันก็จะมีสามสี เกล็ดเงินเกล็ดทอง อ่า สีฟ้าสีน้ำเงินสีแดง ซึ่งราคาสีฟ้าก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับก็เลือกที่จะเก็บสีฟ้า อันนี้น้องก็ได้ส่งมา นี่ อ่ามีของแถมด้วยนะนี่ให้ของแถมมาด้วยโพกุญแจน่ารักมาก เอาละครับแล้วก็มาดูผ้ายันกัน ผ้ายัน ส่วนใหญ่อะตอนแรกๆที่ผมเก็บผมก็จะ ขอให้เป็นป้ายแดงอย่างเดียว แต่พอหลังๆมาเราเลือกเก็บเนี่ยเราผมจะเลือกเก็บที่ ตาวัด ตาปั๊มตาวัดชัดเจน ในส่วนที่เคยเก็บมาเนี่ยมันจะมี ปั๊มตรงนี้บ้าง ปั๊มตรงนี้บ้าง ปั๊มตรงนี้ เข้มมั่ง จืดมั่ง ในในส่วนประวัติที่รู้มาเนี่ยเขาบอกว่า ผ้ายันเนี่ย จำนวนการสร้างมันสีละสอง อ่าสอง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ ที่ที่รู้มาเนี่ยเขาให้อ่านักเรียนนักเรียนโรงเรียนภาชีเนี่ยมานั่งช่วยกันปั๊มเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเด็กเด็กที่มาปั๊มเพราะฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่ว่าเด็กคนไหนจะปั๊มยังไงเพราะบางอันก็เข้ม บางอันก็จืด ก็คือปั๊ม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 จนหมึกจืดแล้วก็ยังยังไม่ไปเติมน้ำหมึก ก็เลย ผ้ายันก็จะมีจุดเด่นตรงที่ตาปั๊มแล้วกัน นะครับมันก็จะมีปั๊มปั๊มตรงนี้นี่ผมบอกปั๊มตรงนี้ปั๊มตรงนี้ปั๊มตรงนี้ก็คือแท้หมด ในส่วนผ้ายันวันนี้ก็ สีฟ้าที่ได้มา ก็เวลาเก็บเนี่ย เวลาผมได้มาผมก็จะมาวางอย่างเงี้ย วางให้มันยืด ไม่อยากให้มันเป็นรอยยับก็จะวางให้มันยืด ครับ ตรงนี้เป็นรอย ก็เดี๋ยวพอถ้าวางสักพักหนึ่งคิดว่าน่าจะดีขึ้น เวลาใส่ผ้าใส่กรอบแล้วมันก็จะสวย เนี่ยตรงนี้ก็ตามวัดชัดเจน วัดตะโก นะครับ ก็ได้มา ในส่วนของผ้ายันเนี่ย ถ้าดูง่ายๆ เก๊กับแท้เนี่ย ถ้าถ้าเก๊เนี่ย นิ้วโป้งกับนิ้วโป้งสองข้างเนี่ยจะชนกัน จะอยู่ระดับเดียวกัน อ่า เห็นไหม แต่ถ้าของแท้เนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า ข้างเนี้ยครับ จะอยู่ต่ำกว่า ถ้าของแท้มันจะเท่ากัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไก่ ไก่ถ้าของของเก๊เนี่ย หงอนไก่เนี่ยแทบจะติดติดขอบวงกลมเลย อันนี้ก็มาให้ดูกัน ก็ถือว่าผ่านนะครับ น้องนี่ก็ซื้อซื้อกันมาหลายครั้งแล้ว ก็ได้ป้ายแดงราคาที่ย่อมเยา ก็ถือว่าสวยงาม เก็บไว้ ถือว่าราคาถูกสุดในรุ่นเลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ พระบูชา คือผ้ายันราคาถูกสุด <laughs> เราก็ต้องเก็บเก็บที่ราคาถูก เอาละครับ ก็ให้ดูกัน เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปโอกาสหน้าได้เช่าหาบูชาวัตถุหลวงพ่อรวย อีกสักชิ้นหนึ่งชิ้นต่อๆไปก็จะมารีวิวแกะให้ดูกัน อ่าวันนี้ก็ให้ดูสำหรับผ้ายันเลื่อนสมณศักดิ์ โอเค ขอบคุณครับ